สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะ มาอัปเดตพลังงานความรู้สึกของเขานะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดหัวใจนะคะกับหมอน้องด้วยนะคะ เป็นพลังงานสุ่มพลังงานรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะไพ่แปดดาบในตอนนี้นะคะ เขามีการปิดกั้นคุณหรือเปล่านะคะ เหมือนกับอยู่ใน safe zone ของเขานะ หรือคนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังเสียใจอะไรมาในอดีตหรือเปล่านะคะทำให้เขายังไม่สามารถที่จะเปิดใจให้กับคุณได้นะไพ่สามไม้เท้ามองว่าเขาเองก็คิดถึงคุณอยู่ไม่ใช่น้อยนะอ่า ควีนถือไม้เท้าคุณก็ยัง อ่าเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ในสายตาของเขาคุณอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดูเซ็กซี่นะคะ ดูเร่าร้อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะเขามี passion ให้กับคุณ มากๆเลยนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขายังอาจจะ หวาดกลัวอะไรบางอย่างอยู่นะ คนคนนี้อยู่ไกลจากคุณหรือเปล่าสามไม้เท้านะคะไพ่หกดาบเขามีการ move on ไปจากคุณนะในตอนนี้นะคะ ไพ่สิบ ไม้เท้ามองว่าเขาน่าจะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะอืมเหนื่อยใจอะไรแบบนี้เหนื่อยใจเหนื่อยกายนะคะคิงถือไม้เท้าแต่ก็ยังอยากที่จะ take action อะไรบางอย่างกับคุณอยู่นะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อนนิดหนึ่งนะคะ หรือว่าขี้โมโหก็ได้เนาะอันนี้เห็นมามังกรพ่นไฟนะคะสี่ถ้วย ตอนนี้เขา เหมือนกับอยู่ใน safe zone ของตัวเองเนี่ยมีทั้งแปดดาบแล้วก็สี่ถ้วยเลยนะ เนี่ยเห็นไหมอยู่ใน snowball แล้วก็นั่งแบบว่าเงียบๆอยู่คนเดียวออกเป็นสไตล์แบบ introvert อะไรแบบนี้นะคะอ่าเก็บตัวเนาะเขาไม่ไม่ค่อยอยากที่จะรับรู้อะไร ถ้าเราไป เหมือนกับเข้าหาเขาในตอนนี้คนคนนี้อาจจะปฏิเสธเราก็ได้นะ อืมไพ่เก้าไม้เท้าเขาก็ยังมาแอบส่องแอบดูคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็ยังเหมือนกับ ต้องการที่จะ hold on ความสัมพันธ์นี้เอาไว้ก่อนนะอ่ะก็คือยังไม่ได้อยากที่จะจบกับคุณหรอกนะคะ ในตอนนี้เนาะไพ่ judgment อืมเหมือนเขาขอคิดอะไรบางอย่างเงียบๆคนเดียวก่อนนะอ่าแล้วตอนนี้เขาก็เหมือนกับว่าคิดได้เขาสำนึกผิดอะไรบางอย่างในตอนนี้นะ มันเหมือนกับว่าไอ้สิ่งทั้งหลายแหละที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้น จากเขาหรือเปล่านะคะอ่ามันเป็นสิ่งที่เขาเคยกระทำแล้วมันย้อนมาอ่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไรแบบนี้เนาะ ไพ่ Temperance อืม เขามีความรู้สึกที่ดีขึ้นแล้วนะคะ เขาพยายามที่จะ ปรับจิตใจของตัวเอง ปรับปรุงตัวเองนะ ไพ่อัศวินถือถ้วย แล้วเมื่อใดที่เขารู้สึกดีขึ้นแล้ว คนคนนี้จะเหมือนกับกลับเข้ามารักคุณนะคะหมอน้องมองว่าเขาก็รักคุณนะเอออยากมอบความรักให้กับคุณนะคะ